สู่บันเทิงปากม้าในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ถ้าเราจะพูดถึงดาราสมัยนี้เนี่ยเขามีแฟนคลับกันเลยทีเดียวบอมมีไหม
อืม มีน้อยฮะ
มีแบบมาถือป้งถือป้ายอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่มีไม่มีผมเคยไปอาศัยป้ายของบอมธนินเขาอะ
เอาเลยโถเวน
ไปออกงานผมเดินมาโอ้โหมีป้ายบอม แต่เป็นบอมธนินแต่ผมก็ยืนไปถ่ายรูป
โถเอ้ยหน้าด้าน
ครับผม
อืมแล้วก็ต้องบอกว่าแฟนคลับพวกนี้เนี่ยนะเขาเขาเขารักกันจริงๆเลยนะ
ครับ
นะเขารักคนไหนแล้วเขาก็รักมากๆเลยทีเดียวต่อให้นะดาราคนนั้นเนี่ยนะทำอะไรผิดนิดผิดหน่อยเลยเนี่ยอุ้ยนางให้อภัยนางบอกไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ให้อภัย
I love you ไปไหนไปกัน
อืมก็เรามี ใช่
โอ้ยดันด้นไปถึงไหนนางก็ไปกันถึงนั่นไปกันเป็นกวนขบวนกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดช
เขาไปกันจริงๆนะครับ
ดิฉันก็มีแฟนคลับนะ
ครับ
เออแต่แฟนคลับของดิฉันเนี่ยแปลกนะ
ทำไมอ่ะพี่แปลกไงครับ
เพราะว่าเป็นแบบว่าเป็นเป็นพวกเป็นพวกคนแก่แฟนคลับก็จะแบบว่าเป็นอีกแนวหนึ่ง เขาก็จะไม่มีตามอย่างนี้เออเขาก็จะแบบว่าดูเรานู่นนี่นั่นต่างๆนานาถ้าไปเจอกันข้างหน้าเนี่ยเขาก็แบบได้ขอถ่ายรูปข้างนอกไปเจอข้างนอกขอถ่ายรูปหน่อยเป็นแฟนคลับนะคะแต่ก็เป็นแฟนคลับในลักษณะแบบนี้ก็คือไม่แบบว่า
แบบ อืม ให้กับ ครับ อ่า ครับ โตแล้ว
จีจ้าดอะไรกันมาถึงขนาดนี้เป็นต้นอ่าแต่อันนี้สิ
ครับ แต่ ทำไมครับ <laughs> แฟนคลับนะฮะวัยรุ่นต้องบอกว่าเลยนะครับ
แฟนคลับของพวกแก เด็ดจริง
นี่ คู่แรกนะฮะที่ผมมายกตัวอย่างให้ฟังนะฮะก็คือคุณณเดชน์คุกิมิยะนั่นเอง
ๆฮะ
แล้วก็น้องยาย่าอุรัสยานี
เออ่
คู่นี้ต้องบอกว่าเรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นในตำนานเลยแหละครับนะฮะ
อืม
เขาเล่นสี่หัวใจแห่งคุณเขานะฮะเมื่อก่อนนู้นนะฮะแล้วก็ดังมาด้วยกัน
ครับ ถูก
นะฮะที่เรียก ไปงานไหนหรืออะไรก็ตามยังไงก็ต้องเป็นแพ็คคู่แหละแฟนคลับเขาก็เป็นแพ็คคู่เขาจะมีชื่อกลุ่มแฟนคลับของเขาชื่อว่า
อืม
เอ็น วาย ณเดชน์ยาย่า
ใช่
นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาบางครั้งเนี่ยณเดชน์ไปเล่นกับนักแสดงนางเอกคนอื่นเนี่ยนะครับกลุ่มแฟนคลับก็รู้สึกว่าทำไมไม่เป็นยาย่าล่ะอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบต้องแยกคู่กันอะไรอย่างงี้บางครั้งยาย่าไปเล่นกับพระเอกคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็บอกทำไมไม่เป็น
อืม อื ม เออ
เออณเดชน์ล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะนี่ก็ล่าสุดเขาก็เพิ่งเล่นละครด้วยกันไปด้วยกันไป
อืม อื ม เออนางอยากจิกหมอนไงพอมาเล่นจิ้นกันเรื่องนางจิกหมอนดูแล้วอีเออ
อืม ดูแล้วฟินฟิน นะครับณเดชน์ของเราก็น่ารักแหละนะครับเวลาทำงงทำงานเนี่ยเวลาเป็นคู่อย่างเงี้ยครับรับงานหรืออะไรเงี้ยก็รับเป็นแพ็คคู่
เถอะ อืม
นะครับได้กันไปทั้งคู่
เออ
รวยเป็นคู่คู่
ถูกทำไมไม่หาบ้างอ่ะ
ดีจังเลย โอ้ยไม่มีใครมาคู่ผมหรอก
เฮ้ยเอาไหมเราเราจิ้นกันไหม
เออเออ นะฮะลูกค้าไหนสนใจนะครับเอาผมนะฮะ
เออแม้เราจิ้นกันไหม
ได้เลยผมพร้อมรับงานคู่กันเสมอ
เออ
นะฮะก็นี่ก็เป็นคู่นี้น่ารักไหมครับ
น่ารัก
น่ารักเนาะโอ้ย
มีอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ คนขวาสุดดูดีมาก
โอ้ยทุเรศ
คนขวาสุด
อีลูกน้องซามูไร
ยืนเฉยๆด้วย โอ้ยหมดกันหมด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 
อีลูกน้องซามูไร นั่นนั่น
ภาพพิธีกรผมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อันนี้ผมจำได้ว่าอันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายอวยพรปีใหม่
นั่นนั่น แต่ฉันชอบอีนั่นน่ะ
ใครฮะ
อีเสื้อฟ้า
ณเดชน์ไง
อีไม่ใช่เอ้ยนั่นเดี๋ยวก่อนนั่นเด็ด
เสื้อฟ้าณเดชน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายไปไหนคนหนึ่งวะเดี๋ยวก่อน
นี่ถือว่าเป็นการอวยพรปีใหม่แล้วกันนะครับสำหรับปีนี้ นี่นี่คนหน้านี่มาริโอ
เออรู้
คนนี้ก็ใช่ย่อยนะแฟนคลับเขาเยอะมากที่เมืองจีน
เออ
ล่าสุดเขาไปเมืองจีนมามีบริการสองร้อยคนนะฮะ
จีจ้าจีจ้า
รั่วกันนะรั่วกันหมดทุกคนพี่
เอ๊ะแล้วมีใครอีกคนนึงอ่ะ
ใครอ่ะพี่ ใคร ที่ไปกับผมเหรอ
น้องอะไรวะเออ
ที่ไปกับผมวันนั้นนะ
สามคนอ่ะ
ที่มันชอบกรี๊ดอะนะฮะ
เออ
ไอ้ปาล์ม
โอ้ฉันชอบมันอ่ะ
มันบ้ามากไอ้ปาล์มมันกรี๊ด
โคตรน่ารักเลยอ่ะปาล์มอ่ะเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยอ่ะผู้หญิงต้องหลงชิบหายไปปวง
น่ารักก็เป็นเด็กน่ารัก ไม่มันหลงผู้หญิงครับไอ้ปาล์มอ่ะใช่มันหลงผู้หญิงเดี๋ยวแฉไม่ได้นะไอเนี้ย
เหรอ เหรอ
กลัวกลัวเดี๋ยวเหยื่อหลุดอ้าวคนต่อไปครับผม
หน้าหม้อปาล์มอ่ะหน้าหม้อ
<laughs> คนต่อไปครับผมพี่บอยปกรณ์ของเรานั่นเองนะฮะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
พระเอกหนุ่มที่มีพฤติกรรมการวางตัวได้ดีมากนะครับคนนี้นะฮะแต่ว่าก็เคยมีข่าวช่วงหนึ่งนะฮะเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับก็ที่มีข่าวดังอะว่ามีแบบภาพหลุดคลิปหลุดที่เขาแบบไปนอนกับสาวที่ประเทศเกาหลีนะฮะออกมาก็ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนนะฮะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยช็อกกันเลยทีเดียว
อืมอืม อืมทำไม อืม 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 อืม
นะครับแต่ด้วยความที่ เป็นผู้ชายอ่ะแมนๆนะครับก็ยืดอกรับเลยนะครับกล้าทำก็กล้ารับแล้วก็มีการโต๊ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันออกไปนะครับนะก็
อืม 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 งั้นร้องไห้ทำไมวะ
มันก็ คือเขาร้อง
ผู้ชายเอาผู้หญิงไม่ได้
ไม่เขาร้องไห้เพราะว่าผิดหวังเออคือทำให้แฟนคลับผิดหวังไง
สรุป ผิดอะไร เหรอ
คือแฟนคลับเขาเห็นว่าเออพี่บอยก็คือ
ต้องบริสุทธิ์ต้องเป็นผู้ชายบริสุทธิ์เอาใครไม่ได้เหรอเอาเอาเอาผู้ชายได้ใช่ไหม
<laughs> ไม่
ฮะ
มันก็แบบ
กูขอถามคำ
จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นรักโลภโกรธหลงนะเรื่องธรรมชาติไง
มันไม่ใช่แล้วโลกเหรอหรอกมันเป็นธรรมชาติมันจะบ้าเหรอ
ครับ อืมแต่
ทำไมมันเอาผู้หญิงไม่ได้นะไง
แต่ก็แหมคนรักของเขาอะพี่เขาก็ไม่อยากให้แบบไปมีใครหรืออะไรเงี้ย
แต่ถ้าเอามึงได้เออมึงจะไม่เป็นข่าวเมื่อ นั่นนั่นนั่นเด็ด ถุยโธ
ก็ดี
่ ได้บอยอย่างเงี้ยเหรอเออโดพอตัวเองได้แต่พอตัวแต่พอเข้าไปไปมีกับคนอื่นไม่ได้
เอออะไรเงี้ย ไม่ได้
มึงบ้ามึงบ้าแล้วอันนี้โกรธจริงนะเว้ยก็บ้าเหรอผิดตรงไหนวะผู้ชายไปนอนกับผู้หญิงผิดตรงไหนอะ
<laughs> ไม่ผิดไม่ผิดแต่ว่าเขาก็
แล้วมันเป็นการสมยอมด้วยไม่ใช่ไปข่มขืนเข้าใจไหมล่ะ
ใช่เขาก็ห่วงห่วงผม
เออก็ไปเล่นกันเออไปหมายถึงว่าไปเจอกันเออแล้วก็โอเคกันไอ้เล่นน่ะเล่นอยู่แล้วล่ะตอนหลัง
เรื่องอะไร
ไปเจอกันน่ะใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเออก็ไปเล่นไปเล่นกีฬาในร่มกัน
ครับ อืมออกกำลังกาย
ก็ก็ด้วยการสมยอมกันก็จบนี่ไม่เห็นมีปัญหาเลยก็ไม่ได้ไปทำเขา
อืม
ข่มขืนเขาหรือทำท้องหรืออะไรใดทั้งสิ้นใช่ไหมล่ะนี่ที่มันเอาเอาภาพนี้ออกมาสาเหตุเพราะว่ามันภูมิใจว่าได้
อืมนั่นแหละ อืม
บอยอ่ะเข้าใจคำนี้ไหม
เออเหมือนเป็นการแบบ
เออโด
หน่อยๆว่าแบบฉันได้สุดท้ายแล้วก็คือเป็น
ของฉันเนี่ยจะเก็บไว้เลยอ่ะใส่ขวดปึ๊บ
อะไรครับอะไรใส่พี่อะไรใส่ขวด
ไม่บอก แล้วก็เอามาชื่นชมทุกวันเลยได้ละ
<laughs>
<laughs> ได้ละ
เออ
พอได้อีบอมเสร็จปั๊บก็เก็บไว้ใส่ขวด
เป็นคอลเลกชันเหรอพี่
ได้ค่ะละเออทำเป็นคอลเลกชันเอ
พี่เก็บเป็นคอลเลกชันเลยเหรอครับ
อ พอณเดชน์ปั๊บเสร็จปั๊บใส่ได้ละ
โอ้ย
วางไว้เนี่ยเออมีอะไรป่ะ
เออ
มีอะไรไหม
ไม่มีอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมให้เข้าอีกอีกคอลเลกชันหนึ่ง
มาเลย
คนนี้ครับเจมส์จิรายุ
โอเคได้
คนนี้นะฮะก็เรียกว่าเป็นพระเอกดังข้ามคืนนั่นเอง
เออ
นะก็แบบว่าเป็นเล่นละครมาแล้วก็แบบ
น่ารัก
เป็นซีรีส์ซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็โอ้ยคนที่ชื่นชอบกันมากแต่ว่าก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องเยอะนะฮะก็บอกว่าเนี่ยหนุ่มเจมส์มันเรื่องเยอะทำตัวเป็นซุปตาเทวดาจะออกงานไหนก็ต้องมีบอดี้การ์ดมาคอยคุมคอยตลอดเลยเข้าถึงยากอ่ะเรียกได้ว่าคนนี้เข้าถึงยากสัมภาษณ์ก็ต้องมีนู่นนี่ทำงานหรืออะไรก็ยากนิดนึง
ครับ อืม อืมอืมอืม ไม่ไม่ไม่เออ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 
ก็คิดว่าโอ้โหคงจะแบบเฮ้ยถ้าเรื่องเยอะอย่างนี้คงแบบไม่เอาแล้วมั้งงานไม่เยอะแล้วมั้งแต่ว่าหน้าตาดี
เออเออเออ เออ
นะฮะหล่อนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นยังไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่แต่ว่าแฟนคลับก็ให้อภัยนะครับชอบอ่ะ
เออ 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 นี่ถ้าสมมุติว่าอีพวกแฟนคลับนี่ไปอยู่เมืองนอกแล้วข้างใครดาราฝรั่งนี่มันคนฆ่าตัวตายแล้วนะ
เออแต่เกาหลีมีพี่
ไม่ใช่เธอเข้าใจคำนี้ไหมเธอไม่เข้าใจคำนี้ฉันจะพูดยาวต่อไปว่า
ว่า
ไม่มีทางได้เข้าถึงตัวเลย แน่นอนเธอเห็นมันไกลๆอย่างนี้หมดเลยจริงขนาดที่ฉันไปเมืองเมืองคานส์มาวิธีการเนี่ยดูแลดาราทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะ security แล้วก็การ์ดเนี่ยนะเยอะมากเลยและเห็นอยู่ไกลๆอ่ะไกลแล้วต้อนอีพวก ประชาชนทั้งหลายเนี่ยแบบว่าออกไปแบบว่าโอ้ยไม่มีทางได้เข้าถึงตัวเลยนอกจากนักข่าวที่ใกล้หน่อย
แฟนคลับนะ อืม
ขนาดพวกเราเป็นนักข่าวไปนะตอนใกล้ยังไม่ได้คุยเลยต้องห่างไว้อย่างเงี้ยต้องคือมีมีมีช่องว่างอย่างชัดเจน
ไม่ได้
ตายถ้าเป็นอีแฟนคลับฝรั่งมึงก็คงจะไปฆ่าตัวตายแล้วดูสิไม่เห็นได้เลยไม่เห็นนะไม่มีทางนี้นี่ยังใกล้สุดแล้วนะมึง จะบ้าเหรอเพราะอะไรรู้ไหมเขาถึงทำอย่างนั้น
เออ เพราะอะไรครับพี่มาครับ
เพราะเขาต้องการให้ ประชาชนยิ่งอยากมากยิ่งขึ้น
อืม
เห็นให้น้อย
ยิ่งยากยิ่ง
เห็นให้ไม่ค่อยชัดเข้าใจไหมเห็นแล้วแบบโอ้ยมันก็จะยิ่งแบบเยินเนี่ยภาษาอังกฤษเยินนี่ยังอยากอ่ะมันยิ่งอยาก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 มากพอเรามีผลงานออกมาปั๊บอุ้ยกรี๊ดหนักเข้ามาเลยจำไว้
อ่า ฟิน
นี่คือสิ่งที่ทำไมจึงต้องมีระยะ
ถ้างั้นเราทำตัวอย่างนี้ดีไหม อย่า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 มาใกล้
เรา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 ไม่ได้เป็นถึงซุปตา เราเราไม่ได้เป็นถึงซุปตาตรงนั้นนะจริง ก็ยังไงทุกวันนี้ก็ไม่ได้จะเป็นซุปตาตรงนั้นนะเนี่ยโอ้ยโดนลุมตลอดเนี่ยก็แล้วโอเคโอเคโอเค
อ่ะ ลงทึมโดนตลอดเลยฮะ อืม
อ่ะว่าไง
คนนี้เอาไหมฮะเอาเอาเอาเข้าคอลเลกชันอีกไหมฮะ
อ้ำ
เอาไหมฮะคนนี้คนเมื่อกี้เจมส์จีเอาไหม
เดี๋ยวกูตบเลยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เนี่ยใครอ่ะเจมส์จีเหรอ
เจมส์จีเอาไหมพี่เอาไหมเก็บใส่ขวดไหม
ได้ละ
คนนี้คนนี้มีแต่ว่าถ้าพี่เก็บคนนี้เนี่ย ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ
คือ
คนนี้ครับไม้พิรัตน์ครับผมมีลูกแล้วน้องไม้พิรัตน์ไงน้องชายก๊อฟพิชยะคนนี้
ฉันรู้จัก
นี่
น่ารัก
นี่ต้องเรียกว่าเป็นซุปตาพ่อลูกอ่อนต้องบอกว่าคนนี้เขามีกระแสดังมากที่ประเทศจีนนะเขามีผลงานที่ประเทศจีนไงนะฮะแล้วก็คนก็ชื่นชอบเยอะแยะมากมาย
อืม ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดจีนเยอะอยู่แล้วแฟนคลับก็เยอะอยู่แล้วแต่พอมีข่าวว่าเขาเนี่ยนะฮะยืดอกรับว่าเนี่ยเป็นพ่อของน้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เฮ้ยแฟนคลับจะน้อยลงหรือเปล่าเปล่าครับพี่พลิกโผครับผมแฟนคลับเห็นใจด้วยแถมเนี่ยนะครับเป็นแฟนคลับลูกชายเขาด้วย
อืม
นะครับก็เรียกได้ว่ารักทั้งพ่อรักทั้งลูกต่อไป
ค่ะน่ารัก
ถ้าคนนี้เอาไปเก็บเป็นคอลเลกชันพี่รู้สึกไงพี่
ได้ละ
ก็เอา <laughs> ก็เอาด้วยเหรอ
อ๋อน้องนั้นแหละ
นะแต่พี่ต้องเลี้ยงแม็กซ์เวลล์ด้วยนะ
โอ้โหไม่ยากหรอก
ไม่ยากใช่ไหม
ก็เรียกเอาแม่เอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเอาแม่เอาแม่นมแม่นมมาเลี้ยงก็ได้
อืมแยกคือแยกลูกไปแล้วอยู่กับพ่อ
ไม่ได้แยกก็อยู่อย่างนี้แล้วก็ก็ให้แม่เลี้ยงฉันไม่คนไม่ชอบเลี้ยงเด็กก็ฉันก็จ้างคนให้มาเลี้ยงสิไม่เห็นยากเลย อืมก็อย่างเงี้ยมีผัวก็ไม่เห็นยากเลยก็จ้างแม่บ้านมาทำกับข้าวมันกินมันทำไมมันก็กินสิ ถึงเวลาก็ได้ละแค่นั้นพอชีวิต
เออเหมือนเลี้ยงไม่ใช้งานนี่
เออเอาไว้ใช้งานอย่างนั้นอย่างเดียวเว้ยชีวิตนี้
อย่างนั้นอย่างเดียวคืออะไรพี่
ออกกำลังกาย
อ๋อ
เล่นโยคะ
อ้าวคนนี้ครับผมคนสุดท้ายที่วันนี้จะมาฝากกันต้องบอกเลยครับผมเป็นซุปตาตัวแม่สวยมากพี่อ้ำพัชราภาของเรานะครับอืมนะสวยเป็นซุปตาอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะครับ
ใช่ ยังไง
ไปไหนมาไหนเนี่ยไปห้างห้างแตกอะครับ
อ๋อแน่นอนสิ
โอ้ยไปห้างที่เชียงใหม่
อืม
ทุกชั้นทุกฟลอร์แฟนคลับนี่แบบว่ายืนดูหมดเลยอะนะครับนะเรียกได้ว่าไปที่ไหนเนี่ยนะแฟนคลับนี่ก็
กรีดสลบอืม
ให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ยังสวยเป็นอันดับหนึ่งในใจของมหาชนชาวไทยอยู่ตลอดเวลา
ดูแลดี
นะครับเออเขาดูดีเขาเสียตลอดเวลา
ดูแลดี
เต่งตึงสวยมากนะครับ
แล้วไง
สวย
แค่เนี้ย
อืมคนนี้
เออ
เพราะว่ามาพูดพูดเยอะไม่ได้เพราะรู้อยู่แล้วว่าคนนี้เป็นซุปตาเพราะว่าคนนี้ไปอยู่ในคอลเลกชันพี่มาไม่ได้แล้วไง
อ๋อไม่กินกันเองค่ะขอโทษบ้าเหรอบ้าไม่ใช่แกนี่ป่าไม้เดียวกัน ฉันไม่กินกันเองฉันไม่เล่นดนตรีไทยขำอ่ะขำบ้า
ทำไมอ่ะพี่ เผื่อได้นะ
โอ้ยก็มีเหมือนกันไม่สนุกไม่มีอะไรน่าค้นหาบ้า ขำ
สวยไหมพี่สวยไหม
สวยสิ
เนาะสวยเนาะ
ไม่สวยแล้วเขาจะเป็นอ้ำได้ไง สวยสิ
ผมว่าเขาเป็นคนแบบหน้าเป๊ะ
เป็นคนสวย เอางี้ดีกว่าให้พูดจริงๆไหม
ครับ อืม
เออสวยแบบสวยแบบยุคเนี้ยที่เธอชอบกันก็คือแบบว่าหมวยหมวยจืดจืดสบายสบาย
อืม
อะไรเป็นต้นแต่จะบอกว่าเป็นคนสวยไหมเดี๋ยวเวลายืนอยู่บนเวทีประกวดนางงามแล้วให้คะแนนเนี่ย ถ้ามี อีกคนหนึ่งมาเนี่ย แพ้ได้นะแบบ
ได้ได้
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้สวยแบบเป็นคนสวยเลยอะถ้าเป็นคนสวยเลยเนี่ยนะเวลาให้คะแนนเนี่ยต้องแบบจุจุยอะจุย
พี่จุ๋ย
จุยจุย
จุ๋ย
จุยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
วรัตยา
จุ๋ยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนสวยเลยเข้าใจคำนี้ไหมคือ
อืมหาแบบคม
คมทุกอย่างชัดเจนคนสวยต้องเอางี้ฉันเรียนศิลปะมา
ฮะ
เข้าใจคำนี้มาอันนี้ก็เป็นโครงสร้างที่ไม่ได้
อืม
เกือบเท่ากัน
ฮะ
อ่าอย่างจุ๋ยก็เป็นโครงสร้างที่เกือบเท่ากันเหมือนกันแต่ความคมชัดเนี่ยต่างกันนั้นเมื่อเวลาอยู่ในการให้คะแนนเนี่ยเราก็ต้องให้ความคมชัดมากกว่าเข้าใจคำนี้ใช่ไหม
ครับ อืม ครับ อืม
เออเหมือนมิสเวเนซุเอลาหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่งมาแล้วแบบโอ้โหมันใช่ทุกทีเข้าใจคำนี้ไหม
อืม ประเทศนี้ทำไมเป็นประเทศที่สวยขนาดนั้นพี่
ก็ทำเยอะไง
อ๋อเขาทำเหมือนกันเหรอ
โอ้โห ไม่เคยอ่านเนอะ
ผมเข้าใจว่าคือแบบเขาสวยแบบ
ไม่เคยดูสารคดีหรือยะเขาได้ผู้หญิงคนหนึ่งมาซึ่งเป็นคนสวย เขาก็ไปทำให้มันเป็นโรงเรียนนะโรงเรียน Miss Universe เขาก็จะทำให้อินนางเนี้ยสวยโดยไม่มีข้อติ
อ่า โอ้โหสวยแล้วสวยอีก
เออสวยแล้วแล้วสวยแบบไม่มีข้อติ ดังนั้นคนสวยแบบ perfect ไม่มีแต่เขาทำให้มัน
ครับ
perfect ผอมใช่ไหม
อืม
แต่คนผอมเวลานั่งเนี่ยบางทีท้องยังย่นใช่ไหม
อ่า
เวลาประกวดนางงามต้องใส่บิกินี่ใช่ไหม
อ่าครับ
ดูดไขมันเก็บหน้าท้องใหม่อีกเลยดังนั้นเนี่ยต่อให้หล่อนเนี่ยนะใส่บิกินี่จะนั่งจะงอจะตัวอะไรเงี้ยก็แบนแปะอย่างนี้เลยแล้วท้องบ้าใครมันจะแบนได้ขนาดนั้นนะเธอเข้าใจคำนี้ไหม
นั่นเลยอ่า
เออดังนั้นทำหมดทุกอย่าง everything จิงกะเบลอาจจะฟันสวยแต่แบบมันยังมีบางซี่ที่มันแบบดูเกยไปทำเลยเอาให้แบบว่าสมบูรณ์แบบที่สุดมันถึงได้พอมาปั๊บแล้ว
อ่า อืม เขาต้อง แสดงว่ามาตรฐานความสวยสมมติอย่างโรงเรียนที่พี่ม้าบอกที่เวเนซุเอลาใช่ไหมครับเขาจะต้องมีมาตรฐานว่าอย่างเงี้ยคือสวย
เออเออเออ ไม่มาตรฐานของมันคือสวยสุดๆทำไปให้มันสวยสุดๆเอออย่างเงี้ยนางงามทุกคนเนี่ยก็ใส่
อืม
hairpiece ปลอมหมดเลยนะ
อ่า
เพราะไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกที่จะหนา
มันไม่ได้แบบมาแบบ
ได้ถึงขนาดนั้นนั้นเนี่ยพอเวลามันผมอย่างเงี้ยมันก็คือต้องเติมต้องแตะต้องอะไรเงี้ยแล้วก็เสริมเข้าไปเพื่อให้มันแบบหนาพอผมหนาอย่างงี้ปั๊บมันก็เป็นคนสวยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
คนสวยคือคนสมบูรณ์แบบ
ครับ
ทุกอย่างต้องสมบูรณ์หมดเข้าใจคำนี้ไหมผมหนาแข็งแรงดูอะไรเงี้ย
อืม หน้าอกหน้าอกหน้าใจ
ทุกอย่าง ใช่แต่ว่าพวกนี้โชคดีเพราะมันเป็นคนสูงแล้วก็ผอมแล้วก็ขาจะยาวอย่างเงี้ยเป็นต้นพวกนี้เอวก็จะคอดกิ่วอะไรเงี้ยเป็นต้นเนี่ยพอเอาคอดกิ่วก็เอาเอาหน้าท้องไขมันตรงหน้าท้องออกหน่อยนึงอะไรเงี้ยเอ๊ะหรือว่าสะโพกแบบว่ายังไม่รับกันดีก็ว่าสวยแล้วเอาเสริมเข้าไปอีกหน่อยเพื่อให้ที่สุด
โครงได้ ครับ อืม
อะไรเงี้ยหรือหน้าอกงามแล้วแต่แบบมันหย่อนไปนิดอ่ะลองใส่เข้าไปหรือว่าอย่างเงี้ยหน้าเงี้ยแหมคางอีกสักหน่อยไหมคือสวยแล้วนะแต่แบบอีกสักหน่อยนะก็จะจัดเนี่ยค่อยๆปรับ เอาให้สมบูรณ์แบบดังนั้นเนี่ยพอเวลามันออกมาแล้วมันมันจะหันหน้าซ้ายขวาไปทางไหนโอเคไหม
สวยทุกมุมโอ้ บ้านเรามีไหมอย่างงี้ไม่มี
สวยสวยมีไหมคือคือมีแต่ว่าไม่ไปทำให้มันที่สุดไง
ไม่อะ ผมเคยเห็นล่าสุดที่แบบว่าอยากได้แบบนางงามบ้านเราที่สวยแต่แบบไม่มีไม่ไม่ไม่ผ่านการศัลยกรรม
ก็มีสมัยก่อน
อืม
สมัยก่อนอย่างอภัสราหรืออะไรเงี้ยยุคนู้นนั้นก็ไม่มีก็ก็สวยกันจริงๆ
อืม ก็ได้สวยแบบธรรมชาติ
เออสวยกันจริงสวยกันจังเลยสวยเลยจิรนันท์อภันตรีอู้ยสมัยรุ่นที่หนึ่งนางงามของเมืองไทยเราคือกัญญาเทียนสว่างอันนั้นก็แบบว่าสวยจริงไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นเธอไม่ได้เกิดหรอกฉันก็ยังไม่
น่าจะยังไม่เกิดฮะ ผมน่าจะยังไม่เกิด
ฉัน ฉันฉันฉันยังอยู่ในท้องแม่ตอนกันยาฉันอยู่ในท้องแม่
โอ้ โห พี่ไม้อยู่ท้องแม่
ป่านนี้แกคงตายแล้วก็ไปเกิดใหม่แล้ว
หลายรอบ
เออดังนั้นแน่นอนนะคะถ้าเราจะพูดถึงแฟนคลับ
ครับ
นะรักใครชอบใครเขาก็ต้องปกป้องกันอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา
อืม รักได้ชอบได้แต่ว่าจริงๆมันก็ต้องยึดหลักความจริงด้วย
ใช่ไหมล่ะ ถู ก ว่า
ไม่บางครั้งแบบเราจะแบบหลับหูหลับตาชอบก็ไม่ได้นะในความรู้สึกผมอ่ะ
อะไรที่มันแบบว่า ผิดลู่ผิดทางก็ยังไม่ใช่ว่าอวย
อืม
ก็ตักเตือนอันนี้เจ๊ก็จะดีกว่า
ครับ เออ
ไม่ใช่ว่าทำอะไรผิดแล้วโอ้ยไม่ผิดหรอกอวยไปอย่างนี้อันนี้ไม่ได้
อืม
ดังนั้นก็เหมือนแม่ดูแลลูกเนาะ
ใช่ครับ
อะไรผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดอะไรดีก็อวยกันไปจะรักก็รักได้ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
แต่ฉันชอบแฟนคลับจังเลยเขาไม่ค่อยทำงานกันเหรอ
รักได้ไม่ผิด
เขาไปไหนไปแต่ไปด้วยเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เขาเหมือนกันนะ
เออเนอะฉันก็อยากจะรู้จังเลยนะแต่ว่าพอไปถามเขานะบางคนก็เป็นเจ้าของโรงงานนู่นนี่นั่นต่างๆนานาฉันก็เลยถามว่าแล้วตกลงหนีผัวหนีลูกมาเหรอ <laughs> นางหัวเราะแก๊กแก๊กแก๊กอะไรเงี้ย
ก็คงเป็นความสุขทางใจแหละผมว่า
เออเพราะผัวก็ไม่มีเมียน้อยมั้งอะไรประมาณนั้น ก็เลยแยกแยกกันไปเธอไปหาความสุขแบบนั้นฉันก็มาหาความสุขแบบนี้จบข่าว
<laughs> เออ อาจจะได้ฮะ
เออสังคมเราก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณ
เออ